สวัสดีครับ อยู่กับเรานะครับ ทางช่องนะครับผม ปานฝันแฟมิลี่นะครับผม ก็กราบสวัสดีนะครับผม แม่ๆ FC ทุกท่านนะครับผม วันนี้นะครับ เดี๋ยวจะจัดเต็มให้เด็กอ้วนนะครับผม วันนี้มีของเล่นนะครับ มีของเล่นนะครับ ตอนเช้าก็จัดไปแล้วหนึ่งลูกนะครับผม แตกไปแล้วนะครับผม หนึ่งใบ <laughs> อันนี้เดี๋ยวจะจัดดูใหม่นะครับ ว่าเด็กอ้วนจะเป็นยังไงนะครับ <laughs> แรงเยอะ แรงเยอะนะครับผม ตอนเช้าต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม ที่คลิปของเด็กอ้วนที่พ่อควาญได้ถ่ายเนาะนะครับ ก็พอดีถ่ายไว้ประมาณสัก 5-6 นาทีได้นะครับผม แล้วก็ตัดไปเฉยๆนะครับ เป็นเพราะโทรศัพท์นะครับผม <laughs> ตัดไปเฉยๆเลยนะครับผม แล้วก็มีได้แค่นั้นนะครับผมนะครับ <laughs> โอ้ นะครับผม เดี๋ยวพามาดูเครื่องเล่นของเล่นของเด็กอ้วนนะครับผม นี่นะครับผม มาแล้วนะครับ <coughs> ยังไงเนี่ย เด็กอ้วน นี่นะครับ ของใหม่เด็กอ้วนนะครับ ของใหม่ รวมของเก่าด้วยนะครับ เนี่ย ตอนเช้าก็จะแตกใบนี้นะครับผม ตอนเช้าแตกใบนี้นะครับ ก็เหลืออีกใบหนึ่งยังไม่ได้สูบนะครับผม ยังไม่ได้สูบเนาะ ฟุตบอลนะครับ นี่ก็จะเป็นใบเก่านะครับ ตอนนี้ นี่เป็นใบใหม่ สามเชือกนี่ อ๋อ ไม่ใช่นะครับ <laughs> เพราะสามเชือก สามตัวนี้อันใหม่หมดนะครับ นี่ก็จะเป็นอันเก่านะครับผม นี่ของเด็กอ้วนนะครับผม เดี๋ยวพ่อควาญก็จะทยอยนะครับ ให้เล่นทีละอย่างก่อนนะครับ ว่าเด็กอ้วนจะชอบตัวไหนมากกว่านะครับ <laughs> อ้วน อ้วน อ้วนเอ้ย อ้วน อ้วน อ้วนครับ อ้วนครับ อยู่ไหนครับ อ้าว อยู่นี่ อ้าว นึกว่าหลับ ไม่หลับนะครับ ไม่หลับ เด็กอ้วนไม่หลับนะครับ อ้วนไม่หลับนะครับ อ้วนไม่หลับนะครับผม แม่ๆ FC ถอยก่อน ถอย ถอยก่อน ทำยังไง ขอบคุณค่าก่อน สวยๆก่อน ไม่เอา ไม่เอา สวยๆ อีก สวยๆก่อน เออ ขอบคุณค่าก่อนสวยๆ ทำยังไง สวยๆ ก่อน สวยๆ ขอบคุณค่าก่อน สวยๆ ไหน เอาใหม่ดิ ขอบคุณค่าสวยๆ ก่อน สวยๆ สวยๆ ก่อน เอาใหม่ เออ <coughs> อ่ะ เดี๋ยวพ่อจะให้เล่นของเล่น <coughs> อ่ะ ก็จะให้เป็นทีละอย่างก่อนนะครับ ว่าเด็กอ้วนจะชอบ อ่ะ ชิ้นไหนก่อน อ่ะ อ้วนมา อ้วน อ่ะ ลูก อ่ะ อ่ะ จัดไป อ้าว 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 จัดเลยครับ อ้าว อ้าว <coughs> โอ้ อ้วนแรงจังเลย โอ้ อ้วนแรงจังเลย อ้วนแรงจังเลยครับ อู้ โอ้ อ้าว อ้วนแรงจังเลย อ้าว อ้าว อ้ว เตะขาหลัง อ้าว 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 หลุดไปแล้ว หลุดไปแล้ว หลุดไปแล้วครับ อ่ะ เดี๋ยวอีกชิ้นหนึ่ง อ้าว ให้เลือกเล่นเลยนะครับ อ่ะ ชิ้นแรกแล้วนะครับผม ต่อไปก็เป็นชิ้นที่สอง เอามา อ่ะ ชิ้นที่สอง เอา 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 จะทำยังไง เอาเข้าไปได้เล่นได้ไหม เอา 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 <laughs> เอา เอา จับ จับเข้าไป จับดึงเข้าไป ไหน <coughs> เอา เหยียบอีกแล้ว เออ ลมออกเลย แตก แตกแล้ว <laughs> เอา เอา อันนี้เลย เนี่ย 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 มา มา อันนี้มา เอามาให้พ่อก่อน อ้วน อ้วน เออ มา มา ไหน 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 ลมออก อันใหม่ด้วย <laughs> โอ้ย เออ ไป โอ้ เตะขาหลัง เดี๋ยวพ่อให้บอล เอา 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 แตกดิ แตกอีกดิ อันนี้จะไม่แตกนะครับ น่าจะหัวรั่ว น่าจะออก เอา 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 แป๊บหนึ่ง แตกหรือยัง นอนทับอีก โอ้โห โอ้โห เอา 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 เอาไป เตะไป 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 เตะมา เข้าโกยัง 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 นอนทับสิ เออ นอนทับเลย นอนทับเลย แตกไหม แตกไหม ถ้าไม่แตกก็ถือว่าผ่าน เครื่องหมายการค้าถือว่าผ่าน ถ้าผ่านมือเด็กอ้วนไปได้ ของเขาดีจริงๆ เอ้ย เอา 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 เอาสิคะ อ้าว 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 แม่หญิงเหยียบแตกนะ อ้วน เอา อยู่ตรงไหนแล้ว อยู่ตรงไหนแล้ว เอา เอา อยู่มุมอับแล้ว <coughs> อยู่มุมอับแล้ว เตะไป <laughs> เอา อยู่ตรงไหนแล้ว เอา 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 ไป นอนทับเลย เตะไม่ไปก็นอนทับ เอา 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 เดี๋ยวหลุดไปข้างนอกอีก เดี๋ยวหลุดสนาม เอา เดี๋ยวหลุดสนามนะอ้วน เอา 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 ลมออกแล้ว เรียบร้อย ใช่ไหม เรียบร้อย ลมออกแล้ว เรียบร้อย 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 เอา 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 เอาให้ยับเลย เอา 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 เอาเลย เอา ไปกัดทำไม กัดทำไม กัด โอ้โห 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 เอา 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 จัดไป เอา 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 หมั่นไส้ หมั่นไส้ มันเขี้ยว มันเขี้ยว นี่แหละ นี่แหละ <laughs> นี่แหละ เอาทิ้งไป ทิ้งไป เออ เออ เอา เอา มันเขี้ยว <laughs> มันเขี้ยว มันเขี้ยว มันเขี้ยวเลย เอา เอา มาดิ มาดิ สู้ไหม อ้าว ไป ไป เอา เอาแล้ว เอาดิ เอา เอา วันนี้เล่นสองชิ้น เดี๋ยวพรุ่งนี้เล่นสี่ชิ้น เอา จัดไป จัดไป <laughs> อ้วน เอา อ้วน เอา อ้วน เอา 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 อ้วน จัดเลยครับ เอา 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 <laughs> เอา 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 โอ้ โยนทิ้งเลย <laughs> เอา โอ้ ไปเก็บอีก อ๋อ นึกว่าไม่เก็บ นึกว่าไม่เอาแล้ว เอา <coughs> เออ เออ อ้าว อ้าว นี่เป็นชิ้นที่ 2 นะครับ วันนี้ โอ้ ชิ้นที่ 3 แล้วนะครับผม นี่ ฟุตบอล ฟุตบอลชิ้นที่ 2 เล่นกัน เล่นยังไงอะ เด็กอ้วน พังสามแล้ววันเนี้ย พังไปสามชิ้นแล้ว นี่ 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 <laughs> เอา ชิ้นที่ 2 ที่พังนะครับ นี่นะครับ ของใหม่นะครับนี่ <laughs> เพิ่งเติมลมมาเมื่อกี้เอง โอ้ย เนี่ยของใหม่ เดี๋ยวต้องเช็คดูว่ามันแตกตรงไหนนะครับ เดี๋ยวจะเช็คดูนะครับ ฟุตบอลก็แตกไปตอนเช้าลูกหนึ่ง นี่ก็เป็นชิ้นที่ 2 นะครับ นี่ชิ้นที่ 3 อ้วนกำลังเล่นอยู่ <laughs> คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะได้ดูคลิปของเด็กอ้วนนะครับผม สวัสดีครับ